นี่ครับมาเจอแล้วครับมาเจอรังน้องผึ้งนะครับ ตรงนี้ผมก็จะเลี้ยงไว้นะครับเนี่ยช่วงนี้ ปีนี้ไม่ได้เก็บเขานะครับ ก็ปล่อยให้เขาทำรังได้เต็มที่นะครับนี่ เยอะมากเพื่อ มันน่าจะออกลูกเพิ่มนะครับเพราะผมเห็นมันเยอะขึ้น นะครับ แล้วก็สังเกตว่า แต่ละตัวเนี่ย จะมีอะไรขาวๆนะครับเห็นไหมครับนะเขาไปเก็บน้ำผึ้งมาแล้วนะครับตอนนี้ก็เอามาเข้ารังเยอะมากนี่ครับ เดี๋ยวจะขยายรังเพิ่มให้เขานะครับ ดูครับ คุ้นมากนะครับเนี่ยมันตอมหัวผมอยู่ นะครับ นี่เป็นผึ้งที่เลี้ยงไว้นะครับ เขาเช้าๆเขาก็ออกไปหาน้ำผึ้ง